ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตามมติของคณะแพทยศาสตร์ มีวัตถุประสงค์เพื่อรองรับการเรียนการสอนชั้นคลินิกของนิสิตแพทย์ที่จะขึ้นปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร เพิ่มขีดความสามารถของคณะและโรงพยาบาลในการให้บริการแก่ผู้ป่วยเด็ก ตลอดจนเป็นศูนย์กลางวิชาการ ศูนย์กลางการวิจัยในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ปัจจุบัน ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ มีบุคลากรทางการแพทย์ และอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญหลากหลายสาขาวิชา มุ่งพัฒนาการเรียนการสอน พัฒนาขีดความสามารถในการรักษา และให้บริการผู้ป่วยเด็ก อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย โดยปัจจุบันมีภารกิจ สาม ด้านหลักได้แก่ หนึ่ง ด้านบริการทางการแพทย์ สอง ด้านการเรียนการสอน และ สาม ด้านบริการวิชาการสู่หน่วยงานต่างๆ และชุมชน ด้านบริการทางการแพทย์ งานบริการตรวจผู้ป่วยนอกในเวลาราชการ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ณ คลินิกกุมารเวชกรรม และงานบริการผู้ป่วยใน ประกอบด้วย หอผู้ป่วยกุมารเวชกรรม หอผู้ป่วยวิกฤตกุมารเวชกรรม และหอผู้ป่วยวิกฤตทารกแรกเกิด นอกจากนี้ยังมีงานบริการเฉพาะทางด้านต่างๆ เช่น การตรวจ Pulmonary Function Test การสวนหัวใจในผู้ป่วยเด็กโรคหัวใจ การส่งเสริมและการกระตุ้นพัฒนาการ และการตรวจคลื่นไฟฟ้าสมอง เป็นต้น ด้านการเรียนการสอน ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ ได้จัดการเรียนการสอนสำหรับนิสิตแพทย์ชั้นคลินิก ผ่านการสอนในห้องเรียน และการบูรณาการในการใช้สื่อการสอนออนไลน์ หรือ e-learning ผ่านศูนย์ความรู้ด้านการแพทย์ของคณะแพทยศาสตร์ ร่วมกับการเพิ่มประสบการณ์จริง ผ่านการปฏิบัติงานบนหอผู้ป่วย ภายใต้การดูแลของแพทย์ใช้ทุน แพทย์ประจำบ้าน และอาจารย์แพทย์อย่างใกล้ชิดนอกจากนี้ยังเป็นสถาบันฝึกอบรมหลักสูตรแพทย์ปฏิบัติงานเพื่อวุฒิบัตร แสดงความรู้ความชำนาญในการประกอบเวชกรรม สาขากุมารเวชศาสตร์ โดยเปิดรับแพทย์ปฏิบัติงานเพื่อวุฒิบัตรตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมา มีการจัดหลักสูตรด้านการเรียนการสอนหลังปริญญา ผ่านการปฏิบัติงานบนหอผู้ป่วยต่างๆ การสอนบรรยาย การศึกษาดูงานนอกสถานที่ และเพิ่มศักยภาพด้านการทำวิจัยทางการแพทย์ เพื่อนำเสนอในการประชุมระดับชาติและนานาชาติ ด้านบริการวิชาการ สู่หน่วยงานต่างๆ และชุมชน มีการจัดประชุมวิชาการเป็นประจำทุกปี โดยจัดการบรรยายโดยอาจารย์แพทย์ในภาควิชา และอาจารย์รับเชิญจากสถาบันภายนอก เพื่อเผยแพร่ความรู้ด้านกุมารเวชศาสตร์ ให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร และโรงพยาบาลในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง และมีการจัดอบรมการช่วยชีวิตขั้นสูงในเด็กหรือ พัลส์ ให้กับกุมารแพทย์ แพทย์ใช้ทุน แพทย์ประจำบ้าน พยาบาล และผู้ที่ปฏิบัติงานด้านการดูแลผู้ป่วยเด็กเป็นประจำทุกปี นอกจากนี้ยังมีโครงการหมอเด็กสายใยรักสู่ชุมชน โดยความร่วมมือกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ในความดูแลของโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร เพื่อให้ความรู้และส่งเสริมด้านการดูแลสุขภาพเด็กให้กับประชาชนทั่วไปอย่างต่อเนื่อง ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร มีจุดมุ่งหมายที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตแพทย์และกุมารแพทย์ให้มีความเป็นเลิศทางวิชาการ เป็นผู้นำการบริการด้านสุขภาพ การรักษาผู้ป่วยตามหลักของวิชาชีพ และพัฒนานวัตกรรมเพื่อตอบสนองการบริการทางการแพทย์อย่างมีมาตรฐานสากล